สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเก็บลูกพรุนหลังบ้านค่ะ เอ้ยไม่ใช่หลังบ้านสิ ข้างบ้านค่ะทุกคน มัวแต่เข้าป่าเบอร์รี่ลูกพรุนสุกไม่รู้ตัวเลยค่ะ คุณเดินผ่านเมื่อเช้าไปเก็บเห็น เอ้าลูกพรุนสุกว่ะเฮ้ย ไม่ได้สังเกตเลยอะมัวแต่แบบว่าไปเก็บเบอร์รี่อยู่ แล้วก็ไอ้ แบล็คเคอเรนต์ก็สุกทุกคนสุกจนงอมจนแบบว่า สุกจนแบบมันจะร่วงทิ้งอยู่แล้วอะเสียดายอะไม่รู้เก็บได้อยู่หรือเปล่านะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ อันนี้เขาเรียกแบลคเคอเรนต์นะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะ โอ้ยขออภัยค่ะ กล้องสั่นนิดหน่อย เนี่ยทุกคนมันร่วงไปเยอะมากเลยมุนไม่ได้มาเก็บเลยอะมันสุกจนงอม ดูดิ ใบมันเหลืองแล้วเห็นไหม อันนี้มันจะเข้าเดือน สิงหากันยาท้ายท้ายท้ายสิงหาทุกคนเวลามันจะเข้าหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะ มันก็จะออกจากสีเขียวก็จะเป็นสีเหลือง หวาน หวาน เดี๋ยวจะเอาไปทำ น้ำมิกซ์เบอร์รี่วันนี้ หวาน บางอันก็แบบร่วงทิ้งเขย่าดิ ถ้าร่วงคือเก็บไม่ได้นะ เออ ไม่ร่วงเว้ยเก็บได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บลูกพรุนก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเอาแบลคเคอเรนต์เนาะ ฝั่งนี้ดกเว้ยดกกว่าฝั่งนั้น ฝั่งนี้มันจะยื่นไปหาเพื่อนบ้านนิดหน่อยค่ะทุกคน สุกเต็มที่แล้วอ่ะ นิ่ม ชิมดูสิ หวาน <laughs> หวานแต่ทำหน้าเหมือนเปรี้ยวนะ หวานนะทุกคนไม่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวอมหวานนั่นแหละนะ แต่มันไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดนะคะ มันเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอร่อย เดี๋ยวขอเอาเม็ดออกก่อน อร่อยนะ อร่อย ลูกนี้สิ คือมันเย็นน่ะทุกคนอากาศฟินแลนด์เริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วมันเหมือนแช่เย็นไว้เลยทั้งที่ไม่ได้แช่นะ เย็นแบบธรรมชาติ เย็นเจี๊ยบเลย อร่อยมากเลยทุกคน ลูกนี้สิ ฟินมากเลย เหมือนแช่เย็นอ่ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ปีที่แล้วอะดกมาก ลมแรงมากเลยทุกคน ฝนจะตก 10 องศามั้งวันนี้ หนาวอ่ะ ตอนนี้ออกบ้านต้องใส่เสื้อคลุมแล้วนะทุกคน มันเริ่มหนาวแล้ว ฟินแลนด์เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ปีหน้ามันต้องดกนะ เขาบอกว่ามันดกปีเว้นปี รอดูปีหน้ามันจะจริงหรือเปล่า แต่มันว่าจริงนะ ปีที่แล้วดกมาก ปีนี้ไม่ดกแสดงว่าจริงที่เขาบอกนะคะ ดกปีเว้นปี ปากเขียวหมดเลยอ่ะ มันหนาว 10 องศา เรามาเก็บแบล็คเคอเรนต์กัน ดีนะมันยังเก็บได้อยู่ทุกคนยังไม่เฉาทิ้ง มัวแต่เข้าป่าเก็บของป่า ของอยู่บ้านไม่สนใจ เดี๋ยวมนจะเอาไปทำน้ำมิกซ์เบอร์รี่นะคะทุกคน ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ อวดอันนี้ก่อน อวดจะอวด อวดเห็ดเด้อจ้า นี่ไปเก็บเห็ดมาแล้วจ้าทุกคน ได้มา3ตะกร้านะคะ เต็มทุกตะกร้าเลย แต่มุนไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน เพราะว่า ขี้เกียจตัดคลิปค่ะทุกคน อวดตรงนี้ก็แล้วกันเนาะว่ามุนไปเก็บเห็ดผึ้งหวานมาจ้า มีแต่ดอกงามๆนะจ้า นี่ดอกนี้นำเสนอแล้วก็มีอีกดอกไหนอีก นี่มาแพ็คคู่ นี่โมเมนต์นี้มีความสุขมาก ตอนแรกเห็นดอกเดียว ดึงขึ้นมา อ้าว มี2ดอก โอ้ย เก็บผู้เดียว ม่วนอยู่ผู้เดียวอยู่ในป่านะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปหรอกมุนขี้เกียจตัดคลิปจ้ะทุกคน อันนี้ก็งาม นี่เห็นไหมเนี่ยอวดตรงนี้แล้วกัน ไปเก็บเห็ดผึ้งหวานมาจ้า ได้3ตะกร้า <laughs> พร้อมแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาทำน้ำมิกซ์เบอร์รี่กัน เดี๋ยวมุนให้ดูเครื่องนะคะ เผื่อว่ามีคนไหนยังไม่เคยเห็นเนาะ ถ้าคนที่อยู่ฟินแลนด์อาจจะคุ้นๆนะคะ อาจจะรู้จักกันละ เดี๋ยวสลับกล้องก่อน ให้ดูข้างในเนาะ อาจจะเป็นหม้อ2ชั้นอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ แล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปนะคะ เขามีสูตรให้นะ แต่ว่ามุนเอาสูตรตัวเองนะคะ ก็ใส่ตามสะดวก <laughs> เขาจะมีสูตรปริมาณน้ำกับ ปริมาณเบอร์รี่ แต่ว่ามุน สูตรละมุนเองนะคะ ใส่อะไรก็ใส่ไป ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรง รอง กรองเบอร์รี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใส่เบอร์รี่ข้างบน แล้วน้ำก็จะหยดลงไปข้างล่าง คุณจะใช้ไป3เบอร์รี่นะทุกคนก็จะมีบลูเบอร์รี่ แล้วก็ red currant นะคะ แล้วก็ black currant แต่ว่าบลูเบอร์รี่นี่มุนจะใช้เป็นแช่แข็งนะทุกคน เพราะว่า ของปีที่แล้วเยอะมาก ก็เลยจะใช้ไปก่อน ก็อันนี้ black currant ที่เราเก็บกันเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยแล้วก็อันนี้เป็น red currant red currant จะใส่ไม่เยอะเพราะว่ามันเปรี้ยวมากทุกคน มันแบบว่าเปรี้ยวปี๊ดอ่ะก็เราใส่ให้มันแบบว่า มีสีสันนิดหน่อย นี่เราก็ปิดฝา แล้วก็เปิดเครื่อง แล้วเราก็จะใส่สายยางเข้าไปตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงที่น้ำเบอร์รี่จะหยดลงมานะคะ หม้อแบบนี้เขาก็จะใส่มาเป็นชุดนะทุกคน เขาจะให้มาเป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะหา อุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่มาใส่ รอง มันก็จะใช้หม้อนี่แหละ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก้าอี้มาวาง เราก็จะหนีบไว้ก่อน ไม่ให้น้ำมันหยดออกมาเร็วเกินไปนะคะ รอสักครู่ แล้วก็เปิดเครื่อง เอ้ยไม่ใช่เปิดเครื่อง เปิดเตา เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะทุกคนมันก็จะ น้ำก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบน แล้วก็ตัวเบอร์รี่มันก็จะกลายเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะไหลลงมาตามสายยางตรงนี้ เดี๋ยวเรารอดูกัน พอมันเดือดเต็มที่น้ำมันก็จะไหลลงมาแบบนี้ค่ะทุกคน เราก็ดึงไอ้นี้ออก ดึงไอ้ตัวหนีบออก ค่อยๆนะคะ โอ้ย ร้อนนะเนี่ย ปุ๊บ นี่ น้ำมันก็จะไหลลงมาอย่างนี้ นี่ สีมันก็จะออกน้ำบลูเบอร์รี่เยอะกว่านะทุกคน เพราะว่ามันใส่บลูเบอร์รี่ เยอะที่สุดเนาะ เดี๋ยวดูตรงหม้อ โอ้ยร้อน เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ กลั่นตัวเป็นน้ำ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มจะหยุดไหลแล้วทุกคนก็ไม่ต้องต้มต่อแล้วนะคะ ก็ปิดเตาไปเลย เสร็จแล้วรอให้มันเย็น แค่นี้เองค่ะง่ายๆ ใครอยู่ฟินแลนด์ก็ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่มีหม้อแบบนี้จะลองต้มดูก็ได้นะคะ ต้มแล้วก็เอามากรองก็ได้เหมือนกัน แต่อย่างนี้มันสะดวกนะคะ ลองดูค่ะทุกคนอร่อยด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ